เยี่ยมชมนะครับ มาติดตามข้อมูลของบ้านไอฟาร์มแพะ
อันนี้เป็นออฟฟิศของหมอเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยว
สวัสดีครับหมอไอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้ออฟฟิศหมอค่ะ วันนี้ก็นี่นะคะ ก็ตัวเล็กนี้ก็เพิ่งแจ้งเกิด
ข้อมูลของบ้านไอฟาร์มแพะนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าข้อมูลการ
ใช่ค่ะ อ่า
ประวัติของแต่ละตัว
ใช่ค่ะแล้ว
ทั้งพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์
ใช่ค่ะพอเขาส่ง
เรามีการจัดเก็บยังไงบ้างครับ
พอเขาส่งขึ้นมาใช่ไหมคะ ก็จะเป็นข้อมูลของลูกแพะ หมอจะก็จะกรอกในนี้ค่ะว่า ชื่อหมายเลขอะไรวันเกิดนะคะ แล้วก็เป็นพันธุ์อะไร เพศอะไร เวลาตอนเกิดค่ะ น้ำหนักแรกเกิด แล้วก็ลักษณะเด่น แล้วก็หมายเลขพ่อ
ครับ
พ่อก็จะเป็นโพไซดอนหรือฮอบบิทแล้วก็เป็นหมายเลขแม่ค่ะ แล้วก็เป็นข้อมูลนะคะ แล้วก็ถ้าถ้าจะไปขายปุ๊บหมอก็จะมีการตีราคาไว้ให้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใครที่ซื้อต่อไปชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเช็คย้อนหลังแล้วก็ย้อนกลับได้ แล้วก็จะมีเบอร์โทรไว้ให้ด้วย
ข้อมูลประวัติของพ่อพันธุ์ด้วยทั้งแม่พันธุ์ด้วย แล้วก็ข้อมูลที่ลูกค้ารับแพะเราไปด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีข้อมูลไว้ตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะก็จะมีในนี้หมดเลยว่ารับไปจริงไหม อยู่ที่ราคาที่เท่าไหร่บ้านไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตรวจเลือดไหม เอาอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า แล้วก็จะมีอันนี้ให้ค่ะ ใบเคลื่อนย้ายนะคะแล้วก็คู่มือการเลี้ยงแพะนะคะ
ใบเคลื่อนย้าย คู่มือการเลี้ยงแพะ แล้วก็จะมีใบตรวจโรคของแพะด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็มีใบพันประวัตินะคะ
ครับ
ที่หมอจะต้องให้ไปอันนี้นะคะ
ใบพันธุ์ประวัตินี่หมายถึงเป็นพ่อพันธุ์หรือว่าแม่พันธุ์แต่ละตัว
ของแต่ละตัวไปเลยค่ะ น้ำหนักแรกเกิดวันเดือนปีเกิดวันหย่านมอัตราการโตอย่างเงี้ยค่ะมีค่ะ
ครับ อืม
พ่อแม่ชื่ออะไร แล้วข้างหลังก็จะเป็นชื่อของเจ้าของอันนี้นะคะ
อืม
การใช้ยา
อืม
แล้วก็อันนี้นะคะของฟาร์มหมอก็จะเป็นอ่า จี เอฟ เอ็ม ค่ะ จี เอฟ เอ็ม
มาตรฐานฟาร์มแพะนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเขาเรียกว่ากักนะคะ ใบกักโรค
ใบกักโรคหมายถึงว่า
ใช่ค่ะ
ก่อนก่อนที่เราจะส่งลูกค้าอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ ก็สามารถส่งได้ทั่วประเทศเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็อันนี้ใบปลอดโรคบรูเซลโลซิสระดับ A แบบต่ออายุสามปีซ้อนแล้วค่ะ
ครับ มีการตรวจสอบอย่างเรียบร้อย
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะ มีสามใบ
นี่เป็นฟาร์ม
ที่จำเป็นที่จะต้องมีกัน
ครับ
นะคะ แล้วก็จะมีแฟ้มของหมอจะเป็นอันนี้ถ้าใครไม่เคยเจอ ก็จะเป็นรูปแบบแจ้งเกิดแบบนี้ค่ะ ก็จะเก็บเป็นประวัติ
อันนี้เป็นข้อมูลการเกิดของแพะแต่ละตัว
ใช่ค่ะ จะมีรูปแรกเกิดไปเลยค่ะ ถ้าใครอยากได้เป็นพิเศษก็บอกหมอค่ะ เพราะว่าหมอจะเก็บไว้เป็นรูปแม่รูปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีใส่ไปในไฟล์
ที่มาของแม่
ใช่ค่ะ
ที่มาของพ่ออะไรต่างๆใช่ไหมครับว่าเขาเป็นลูกของใครอะไรยังไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีเป็นโกดังเลยค่ะ อันนี้แปดร้อยตัวก็จะมีทั้งหมดเลย
อืม ครบหมดเลย
ใช่ค่ะก็จะเก็บ
อันนี้เป็นข้อมูลนะครับการจัดเก็บข้อมูลของประวัติแพะของทั้งพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์นะครับแล้วก็ลูกแพะที่เราจำหน่ายไปด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มาตรฐานฟาร์มทั้งสามอย่างเลย
นะครับอันนี้เป็นใบมาตรฐานของฟาร์มนะครับบ้านไอฟาร์มแพะเงินล้านนะครับสามร้อยยอดประจวบคีรีขันธ์อันนี้เป็นรายละเอียดในการเป็นมาตรฐานของฟาร์มเรานะครับ
นะคะบ้านไอ จี เอฟเอ็ม ใช่ค่ะ ปลอดบูค่ะ แล้วก็เอ่อเป็นใบกักค่ะ
ครับ
กัก เพื่อเดินทางได้รอบทั่วประเทศค่ะ แล้วก็ จี เอฟ เอ็ม โทรไป ไปเกิด
ข้อมูลรายละเอียดต่างๆก็จะอยู่ที่ข้อมูลที่คอมเราด้วย
ใช่ค่ะสามารถดึงย้อนกลับได้ค่ะ
นะครับส่วนหนึ่ง
สมมุติว่าเคยเคยซื้อของหมอไปแล้วจำเลขแท็กได้ แล้วก็อยากจะรู้ว่าเกิดวันที่เท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถโทรมาถามได้ว่าหมายเลขนี้หรือบอกชื่อจริงตัวเองเข้ามาค่ะ
ครับ
ก็จะขอได้เลย
ก็จะสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้
จนกว่าน้องจะหมดอายุการใช้งานหรือน้องจะตายได้เลยค่ะ
ครับ
ก็หาขอใบใบประมาณนี้ค่ะ
อืม
ขอได้เลย เดี๋ยวหมอก็จะให้ออกมา อันนี้หายไปก็ขอได้อีก
อันนี้อันนี้ ครับ อันนี้เป็นข้อมูลรายละเอียดนะครับ เริ่ม
ข้อมูลค่ะ ทุกอย่างนี้ก็จะจัดเก็บไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ค่ะ ทุกคนก็ในฟาร์มนะคะ
ครับ
สามารถเปิดขึ้นมาได้นะคะ ก็จัดเก็บไว้นะคะ ก็เป็นข้อมูลพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อะไรอย่างนี้ ถ้าอยากรู้ก็ลอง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 
เรามีข้อมูลชัดเจนทุกตัวเลยแพะในฟาร์มนะครับ
ทุกตัวค่ะ วันเกิดอะไรอย่างนี้มีทุกตัวเลย
ที่มาของสายพันธุ์ด้วยนะครับสำหรับแพะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่นำออกจากฟาร์มนะครับ
นำออกนำเข้าเบอร์โทรค่ะ มาจำราคาซื้อไปจริงหรือเปล่า ถ้าใครจะมาขายต่อ สมมติว่าเขาบอกว่าเป็นของบ้านไอซ์แล้วจะมาขายต่อ ทีนี้ถ้าอยากได้คำรับรองจากบ้านไอซ์ก็แค่บอกหมายเลขมาจะชื่อเจ้าของเก่าก็ได้
ครับ
ก็มาถามหมอ หมอจะบอกบอกไปว่าซื้อจริงหรือไม่จริง แต่ในเรื่องราคาหมอจะไม่บอกไปนะคะ ว่าซื้อเป็นราคาเท่าไหร่
อันนี้เป็นข้อมูลที่ฟาร์มที่รับแพะเราไปแล้วนี่สามารถที่จะเอาไปอ้างอิงได้กับกับลูกค้า
ได้ ได้ค่ะราคาก็จะไม่ตกค่ะใช่
อีกต่อหนึ่งได้นะครับ ครับ
เพราะมีมาค่ะ มีมา
นี่เป็นข้อมูลพิเศษของบ้านไอฟาร์มแพะนะครับ เกี่ยวกับประวัติการ
ใช่ค่ะ การเกิด การเกิดค่ะ
เกิดแล้วก็เป็นเรื่องของเอกสารนะครับ
เอกสารการเกิดค่ะ
มาตรฐานของฟาร์มแพะด้วยนะครับ อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นการเลี้ยงแพะค่ะ
หมอสุ
แล้วก็ใบรอสามใบในการขนย้าย ถ้าไม่มีใบปลอด
อืมอันนี้เป็นใบใบในการเคลื่อนย้ายใช่ไหมครับแล้วก็สมุดในคู่มือในการเลี้ยงแพะนี่แนะนำลูกค้าแล้วก็มีรูปเล่มให้ด้วยใช่ไหมครับนี่
ใช่ค่ะ ให้ไปเลยค่ะ ให้ไปเลย
ครับอันนี้มีรายละเอียดยังไงบ้างครับ
มีตั้งแต่การตัดกีบการให้อาหารค่ะ ปลอดโรคค่ะ มีทุกอย่างเลย
อันนี้เฉพาะลูกค้าของบ้านไอฟาร์มแพะเรามีให้
การทำคลอด ใช่ค่ะสำหรับลูกค้าเท่านั้นค่ะ
นะครับรายละเอียด ครับ
<laughs> ค่ะ
การจัดเก็บข้อมูลนะครับในส่วนในส่วนที่เราจะให้เป็นความมาตรฐานของฟาร์มเราด้วย
ความจริง
แล้วก็ให้ความเชื่อมั่นสำหรับลูกค้าด้วย แล้วก็ลูกค้าที่รับแพะเราไปด้วย
เพื่อปิดปิดปิดปัญหาของการเลือดชิดค่ะ เพราะว่าการเลือดชิดนะคะ
ครับ
ก็แก้ไขปัญหาเลือดชิด เพราะว่ามันจะทำให้อ่อนแอค่ะ แล้วก็เลือดชิดนะคะ ต้องใช้เวลาทั้งหมดสามชั่วรุ่นนะคะ เพื่อจะทำให้เลือดอะไม่ชิด
ครับ
ฉะนั้นข้อมูลที่จะต้องจัดเก็บอะมันต้องแน่นที่สุด แล้วก็
อืม
สิ่งที่เราต้องให้เกษตรกรไปแล้วก็ต้องให้ความรู้เขาด้วยนะคะถ้าเราไม่ให้อะไรไปเลยเนี่ยให้แต่แพ้ไปเนี่ยเราก็เหมือนกับส่งส่งอะไรไปเปล่าๆแล้วมันก็จะไม่ได้อะไรคืนมาเลยนะคะ
ข้อมูลของการข้อดีของการจัดเก็บข้อมูลนะครับเพื่อที่ให้ความชัดเจนเรื่องของสายพันธุ์แล้วก็เรื่องของที่มาของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นที่มาของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพื่ออ่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเขาเรียกว่าปิดปิดปัญหาเรื่องเลือดชิดนะคะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเลือดชิดอ่ะมันจะทำให้เป็นปัญหาที่ต่อมาจากโรคบรูเซลโลซิสได้เลยนะ
ครับเรื่องการดูแลเรื่องของโรคทางติดต่อด้วยนะครับแพะเราฟาร์มแพะเราจัดการยังไงบ้างกับเรื่องนี้
ก็จะมีการตรวจทุกครั้งนะคะตรวจตรวจตรวจรายปีไปแล้วก็คือได้ใบมาตรฐานมานะคะใบใบใบที่หมอให้ดูอ่ะใบ
ครับ
ใบสีนี้อันนี้ได้มาแล้วใช่ไหมแล้วก็ถ้าใครอยากได้ที่เป็นรายตัวอีกหมอก็จะมีให้อีกค่ะ
ครับ มีให้เป็นรายตัวด้วยนะครับ
มีให้เป็นรายตัวด้วยอย่างเช่นล่าสุดนะคะก็มีคนขอขอใช่ไหมคะหมอก็ไปตรวจที่มอเกษตรให้เพิ่มอีกอันนี้นะคะนี่เลยอยากได้เป็นรายตัวหมอก็ทำให้ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเรื่องใบที่เรารับรองเรื่องของสายพันธุ์ด้วยไหม
ใบรับรองสายพันธุ์ใช่ค่ะก็เป็นหมอทำให้ค่ะวัน
อันนี้เป็นเป็นประวัติของของของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยแต่ละตัวด้วย
ตัว ตัวนั้นๆเลยค่ะใช่
ครับตัวนั้นๆเลยนะครับ
ก็เป็นเรื่องวันปีเดือนปีหย่านมน้ำหนักหย่านมอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็สำหรับเป็น
ประวัติ
ประวัติสำหรับคนที่อยากจะได้ซื้อไปนะคะ
ครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับทั้งพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์นะครับ
ใช่ค่ะน้ำหนักยานมน้ำหนักแรกเกิดค่ะมีการถ่ายพยาธิมีให้หมดเลยแล้วก็ชื่อเจ้าของที่หมอถามว่าซื้อไปแล้วยังไงต่อก็จะโอนให้ใครอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าอยากจะขายต่อก็แค่บอกชื่อของคนที่ได้รับไปมาให้หมอเท่านั้นเอง
อันนี้เป็นรายละเอียดนะครับข้อมูลที่บ้านไอฟาร์มแพะได้เก็บข้อมูลเพื่อที่จะให้ความเชื่อมั่นกับลูกค้าด้วย
ใช่ค่ะเก็บไว้
แล้วก็เป็นความมาตรฐานของฟาร์มเราด้วยนะครับที่เรามีบริการแล้วก็ให้คำปรึกษาเรื่องของความชัดเจนนะครับในเรื่องของสายพันธุ์ด้วยแล้วก็แม่พันธุ์ที่เรานำไปเลี้ยงต่อด้วย
ใช่ค่ะของอย่างนี้อยู่เป็นสิบปีค่ะ
ลูกค้าที่มาติดต่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ฟาร์มเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้รับการติดต่อมาทางช่องทาง
<laughs> อินเทอร์เน็ตค่ะ
อินเทอร์เน็ตใช่ไหมฮะ
Facebook ไม่เคยมาที่ฟาร์มเลยบางคน
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะไม่ไม่มาดูที่นี่เลย
บางตัวห้าหมื่นหกหมื่นบางทูบางตัวบางครั้งอะเกือบแสนอะก็ไม่เคยมาเลย <laughs> ก็จะรอให้หมอไปส่งที่บ้าน
ไม่ได้มาดูเลยอืม ครับ เรามีบริการรับส่งทั่วประเทศด้วย
ใช่ค่ะแล้วตัวหมอจะไปส่งเองแบบ
ส่งยังไงบ้างตอนนี้ไปไปจังหวัดไหนบ้าง
ก็ตอนนี้หมอหมอขับเองเนาะก็จะเป็นทุกจังหวัดในประเทศ
ขับเองส่งเองแนะนำเองหมดเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ก็หมอชอบขับรถ
ครับ
<laughs> ชอบความเร็ว
เอ่อจังหวัดที่เราไปตอนนี้มีสายอีสานมีทางทางจังหวัดไหนบ้าง
อือหือสายอีสานหมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
ยันมุกดาหารเลยค่ะหนองคายมุกดาหารนครพนมสกลนครหมอเก็บมาหมดแล้ว
ไปมา ทาง อ่า ทางภาคกลางอะไรก็ไป
ภาคกลางมีหมดเลยค่ะกาญจนบุรีสระบุรีทางสุพรรณบุรีอ่างทองอยุธยาอะไรอย่างงี้มีค่ะ
ครับเอ่อช่องทางที่ติดต่อบ้านไอฟาร์มแพะเงินล้านเนี่ยอยู่ที่
ก็ ก็อยู่ที่สามร้อยยอดค่ะจังหวัดประจวบค่ะ
ครับ
ก็เป็นเบอร์โทรค่ะศูนย์เก้าค่ะแปดแปดสองแปดสี่หนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะ
ครับ
ก็เป็นเบอร์หมอเองนะคะ
แล้วก็
แล้วก็ทางสปปลาวตอนนี้ก็มีติดต่อกลับเข้ามาด้วยนะคะก็ไม่ใช่แค่ในประเทศนะคะตอนนี้นอกประเทศก็เข้ามานะคะแต่ทีนี้
อืม
อืมแต่ทีนี้ถ้าใครต้องการนะคะก็ดูทาง Facebook แล้วก็จองได้เพราะว่าไม่ต้องห่วงว่าจะมีการโกงเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าคนติดตามเราหมื่นกว่าคนนะคะแล้วก็ถ้าถ้าเรามีการโกงจริงๆเราจะไลฟ์สดไม่ได้เลยนะคะ
รายละเอียดเกี่ยวกับการเยี่ยมชมทางเพจได้ด้วยนะครับ
ได้สิค่ะ
สามารถเยี่ยมชมได้ด้วยช่วงเวลาที่ไลฟ์สดตอนนี้ช่วงเวลา
บ่ายสองค่ะวันพุธกับวันอาทิตย์หมอ
ทางเพจชื่อเพจว่า
บ้านไอฟาร์มแพะค่ะ
บ้านไอฟาร์มแพะ
ก็จะเจอหมอไอซ์ค่ะกับหัวข้อคำถามต่างๆ
สามร้อยยอด
paper ต่างๆหรือแบบปัญหาที่คนในประเทศไทยยังไม่เจอแต่ว่าเมืองนอกเจอแล้วอะไรเงี้ยค่ะมาเพื่อเป็นเกราะป้องกันของเรา
อืม ก็เบอร์โทรก็มีแค่เบอร์เดียวก่อน
เบอร์เดียวก่อนของหมอก็ได้ค่ะ
ครับ ก็ช่องทางที่ติดต่อบ้านไอฟาร์มแพะแล้วก็จากทางเพจได้ด้วยนะครับ
ใช่ ทางเพจได้
แล้วก็ติดต่อกันแบบสดๆเลยก็คือช่วงไลฟ์สดด้วยช่วงบ่ายสอง
ช่วงไลฟ์สดค่ะเป็น
วันพุธกับวันอาทิตย์
ใช่ค่ะเจอเจอกันบ่ายสองค่ะหมอตรงเวลา
ครับ
ตลอดเลยวันนี้ก็มี
ครับรายละเอียดเกี่ยวกับบ้านไอฟาร์มแพะนะครับอันนี้เรื่องของข้อมูลในการจัดเก็บข้อมูล
เดี๋ยวก็ ใช่ค่ะแล้วก็
พ่อแม่พันธุ์แล้วก็ ลูกแพะด้วยนะครับ
การดูแลการจัดส่ง
ครับแล้วก็การดูแลการจัดส่งแล้วก็
แล้วก็ ปลายทาง
แล้วก็
แล้วก็มีการรีวิวให้ในบางบ้านที่ขอการรีวิวนะคะอย่างเช่นบางบ้านนะคะมี มีเทคโนโลยีเยอะๆอย่างเงี้ยหมอเห็นปุ๊บอันนี้เป็นข้อดีของเขาหมอก็จะเอามาแชร์ในเพจตัวเองแล้วคนติดตามเขาก็เริ่มไปแชร์แล้วก็ขอไปดูบ้านโน้นบ้านนี้ที่หมอไปเพราะว่าบางคนอ่ะเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าบ้านแต่ละบ้านเนี่ยมีข้อดียังไง อันนี้ก็เหมือนเป็นแชร์ประสบการณ์ว่าเออบ้านเนี้ย
อืม
ไฮเทคโนโลยีมากเลยนะบ้านนี้เขาโรงเรือนสวยทำโรงเรือนด้วยมือตัวเองเป็นช่างไม้บ้านนี้ ทำเป็น นายกสมาคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีแต่ละ บ้านที่แตกต่างกันมันก็จะมีรีวิวในเพจด้วย
ฝากกดติดตามทางเพจได้ด้วย
ใช่ค่ะบ้านไอฟาร์มแพะค่ะยอดติดตามตอนนี้หนึ่งหมื่นกว่าคนแล้วค่ะ
ครับฝากกดติดตามทางช่องกานต์แสงทองมีเดียด้วย
ได้ค่ะการตัดทอมีเดียก็แท็กไปแล้วเหมือนกันค่ะ
ฮะขอบคุณนะครับสำหรับหมอหมอไอครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ข้อมูลนะครับของบ้านไอฟาร์มแพะทางสามร้อยยอดนะครับประจวบคีรีขันธ์ครับขอบคุณสำหรับข้อมูลด้วยครับ